เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมกลับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic ตาโตสวยเดิมโรงงาน ไฟหน้ายังใสๆครับสีสันเดิมบ้างแม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้ยาว รีวิวดูกันเรื่อยๆครับรถบ้านเดิมๆครับมือสองแท้ รถเจ้าของใช้น้อยครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีตัวท็อปด้วยครับ ดิสเบรกหน้าหลังครับดิสเบรกทั้ง4ล้อกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย ภายนอกเดิมทั้งคันครับภายในก็สะอาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับมีหมายเรียกซื้อประจำท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถเจ้าของเช็คอินไว้ที่นครราชสีมานะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ เบาะผ้าสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดครับสภาพดีแผงประตูด้านหน้ามีตำหนิบ้างครับ เอาหนังมาปิดไว้ครับด้านขวามือของหน้าจอเนี่ยนะครับตามนี้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับราคาเปิดมาที่ 49,000 บาท บอดี้เดิมๆคันหน้าเรียบรูน็อตยังกลมไม่มีชนหนักตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆหน้าสวยหลังสวย 49,000 บาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ